สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ จะมาปฐมนิเทศชุดวิชา สองหนึ่งสามสองเก้า การพัฒนาเด็กปฐมวัยด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ และสังคมค่ะ เพื่อให้นักศึกษานะคะ มีความเข้าใจว่าทำไมเราจะต้องเรียนวิชานี้นะคะ สำหรับชุดวิชานี้เนี่ยนะคะ ถือว่าเป็นวิชาบังคับนะคะ ที่นักศึกษาเนี่ยถ้าต้องการจะ ต้องต้องการที่จะสำเร็จการศึกษาในหลักสูตรของเรานะคะ นักศึกษาจะต้องลงเรียนในรายวิชานี้นะคะ ซึ่งถ้าเราดูจากชุดวิชาค่ะ การพัฒนาเด็กปฐมวัยเนี่ยที่จริงแล้วเนี่ยเราจะมีอยู่ทั้งหมด สี่ ด้าน แต่ในชุดวิชานี้เนี่ยจะมี สาม ด้านก่อนนะคะ ก็คือในด้านร่างกาย อารมณ์จิตใจ และก็สังคมสำหรับในด้านสติปัญญาที่หายไปอะค่ะ นักศึกษาจะต้องไปโรงเรียนชุดวิชาอื่น ซึ่งเราจะแบ่งออกเป็นอีก สอง ชุดวิชาก็คือการพัฒนาเด็กปฐมวัยด้านภาษา และการพัฒนาเด็กปฐมวัยด้านการคิดนะคะ ซึ่งจะเป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างเยอะ เราจึงจำเป็นจะต้องแยกออกไปนะคะ สำหรับชุดวิชานี้นะคะ นักศึกษาจะต้องได้เรียนเกี่ยวกับหลักการนะคะ แนวคิดที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเด็กปฐมวัยทั้ง สาม ด้านนะคะ รวมถึงการจัดประสบการณ์ การออกแบบกิจกรรมนะคะ รวมไปถึงการประเมินนะคะ นอกจากนี้เนี่ยนักศึกษาจะต้องทำการศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับในเรื่องของหลักสูตรด้วยนะคะ ซึ่งมีส่วนเกี่ยวข้องในการที่จะเอามาใช้ในการออกแบบนะคะ นอกจากนี้นอกจากหลักสูตรที่นักศึกษาจะต้องทำการศึกษาเพิ่มเติมแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะมีเกี่ยวกับงานวิจัยต่างๆนะคะ เพื่อให้ทันเหตุการณ์ในปัจจุบันด้วยนะคะ รวมถึงบทบาทนะคะ ผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะ ในการที่จะมามีส่วนร่วมในการที่จะพัฒนาเด็กปฐมวัยค่ะ สำหรับวัตถุประสงค์ของชุดวิชานี้นะคะ จะมีทั้งหมด สี่ ข้อค่ะ ซึ่งจะแตกต่างจาก ในหลักสูตรเดิมนะคะ อันนี้เราก็จะมีการปรับวัตถุประสงค์ให้มีความกระชับมากขึ้นนะคะ ก็คือในข้อที่หนึ่งค่ะ เพื่อให้นักศึกษาเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักการนะคะ แนวคิดในการออกแบบกิจกรรม เพื่อพัฒนาเด็กด้านร่างกาย อารมณ์จิตใจและสังคมค่ะ สำหรับวัตถุประสงค์ในข้อที่สองนะคะ เพื่อให้นักศึกษาสามารถนำงานวิจัยนะคะ หรือว่า เหตุการณ์ในปัจจุบันนะคะ มาพัฒนาเด็กปฐมวัยนะคะ ในทุกด้านนะคะ ให้เติมเต็มศักยภาพของเด็กให้สมดุลมากขึ้นนะคะ ข้อที่สามนะคะ เพื่อให้นักศึกษาเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับปัจจัยนะคะ อิทธิพลที่ส่งผลต่อการจัดประสบการณ์ของเด็กปฐมวัยนะคะ สี่นะคะ เพื่อให้นักศึกษามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับบทบาทนะคะ ของบุคคลสภาพแวดล้อมนะคะ ที่มีส่วนช่วยในการที่จะมาพัฒนาเด็กค่ะ ในชุดวิชานะคะของ มหาวิทยาลัยเราเนี่ยจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สิบห้า หน่วยการเรียนรู้นะคะ โดยในชุดวิชานี้เนี่ยคอนเซปต์หลักๆเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สี่ กลุ่มค่ะ กลุ่มแรกนะคะก็คือกลุ่มในเรื่องของแนวคิดทฤษฎีแล้วก็ออกแบบการเรียนรู้นะคะ นักศึกษาจะต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับพัฒนาการนะคะ แล้วก็การเรียนรู้ของเด็กปฐมวัย เพราะว่าเวลาที่เราออกแบบกิจกรรมนะคะ นักศึกษาจะต้องรู้ว่าเด็กในช่วงวัยนี้นะคะ จะได้รับการพัฒนายังไงนะคะ เพราะว่าเด็กแต่ละช่วงวัย มีศักยภาพหรือว่ามีสมรรถนะที่แตกต่างกันนะคะรวมถึงรูปแบบการเรียนรู้ของเด็กนะคะซึ่งเราจะพยายามออกแบบกิจกรรมเนี่ยให้มีความหลากหลายให้สอดคล้องกับความต้องการนะคะหรือว่าความสามารถของเด็กที่มีความแตกต่างกันนะคะสองนะคะก็คือในเรื่องของการจัดประสบการณ์นะคะหรือว่ากิจกรรมการเรียนรู้สื่อแล้วก็สภาพแวดล้อมนะคะทุกอย่างเนี่ยจะต้องมีความสอดคล้องแล้วก็ให้สอดรับกับวัตถุประสงค์นะคะที่เราต้องการที่จะพัฒนาเด็กนะคะจะต้องมีองค์ประกอบทั้งสามส่วนเลยนะคะในส่วนที่สามนะคะจะเป็นในเรื่องของการประเมินนะคะในส่วนของการประเมินนี้ค่ะจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดสองส่วนใหญ่ๆก็คือการประเมินตัวผู้สอนเองนะคะว่าผู้สอนเนี่ยมีความสามารถในการที่จะสอนมากน้อยแค่ไหนนะคะกิจกรรมที่เราจัดออกไปเนี่ยนะคะ มีการติดขัดตรงไหนหรือเปล่านะคะ สองก็คือในส่วนของการประเมินตัวเด็กค่ะหลังจากที่เราจัดประสบการณ์ให้กับเด็กไปแล้วนะคะเด็กมีพัฒนาการหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่เราตั้งไว้ตามวัตถุประสงค์มากน้อยแค่ไหนซึ่งรูปแบบของการประเมินเด็กอะค่ะก็จะมีวิธีการที่หลากหลายมากขึ้นนะคะเราจะไม่ใช้เพียงวิธีวิธีเดียวในการที่จะประเมินเด็กนะคะเพราะว่าเด็กมีความแตกต่างกันนะคะ รวมถึงในส่วนของการประเมินนี้นะคะเราก็จะต้องเลือกวิธีการประเมินที่เหมาะสมกับพัฒนาการของเด็กด้วยนะคะเช่นถ้าเราต้องการจะประเมินเด็กในด้านร่างกายเนี่ยนะคะเราก็นิยมที่จะใช้ในเรื่องของการใช้แบบทดสอบนะคะมีการสร้างสถานการณ์นะคะเพื่อให้เด็กเนี่ยไปแสดงศักยภาพนะคะเราจะไม่ใช้วิธีการสัมภาษณ์นะคะเพราะว่าเราจะไม่ได้ข้อมูลที่แท้จริงนะคะถ้าในส่วนของพัฒนาการด้านอารมณ์จิตใจเนี่ยนะคะเราก็จะใช้วิธีการประเมินผ่านการสนทนามากนะคะมากที่สุดนะคะเพราะว่าในเรื่องของด้านอารมณ์จิตใจเนี่ยจะเป็นด้านที่ค่อนข้างจะเป็น นามธรรมนะคะบางทีเนี่ยเราไม่สามารถที่จะ ตัดสินเด็กได้นะคะเราจะใช้วิธีการพูดคุยสนทนากับเด็กนะคะแล้วในส่วนด้านสังคมอะค่ะส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะใช้วิธีการประเมินที่เป็นการสังเกตนะคะเราก็จะสังเกตตามสภาพจริงได้เลยค่ะการที่เด็กจะมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนการที่เด็กทำงานดำรงชีวิตในในชีวิตประจำวันนะคะ ส่วนสุดท้ายเลยค่ะก็คือในส่วนของที่เป็นปัจจัยนะคะที่ส่งผลต่อการจัดประสบการณ์ทั้งหมดนะคะซึ่งก็จะมีอยู่หลายส่วนนะคะในส่วนแรกเนี่ยอาจจะเกิดจากตัวเด็กเองนะคะในเรื่องของความพร้อมความรู้ความสามารถประสบการณ์เดิมของเด็กนะคะอันนี้ก็จะมีส่วนเหมือนกันค่ะที่เราจะออกแบบกิจกรรมยังไงให้เหมาะสมกับเด็กนะคะรวมถึงในเรื่องของเอ่อผู้สอนนะคะผู้จัดประสบการณ์เนี่ยมีความรู้ความสามารถในการที่จะ พัฒนาเด็กได้มากน้อยแค่ไหนนะคะแล้วก็สามารถที่จะมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับ ความถูกต้องนะคะความเหมาะสมในการออกแบบกิจกรรมแล้วก็การจัดกิจกรรม นะคะรวมไปถึงพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะการให้ความร่วมมือกับพ่อแม่ ผู้ปกครองกับสถานศึกษานะคะแล้วก็ผอ.ผู้บริหารการศึกษาเนี่ย ให้ความสำคัญกับการศึกษาปฐมวัยมากน้อยแค่ไหน นะคะรวมไปถึงชุมชนนะคะแล้วก็ สิ่งต่างๆสภาพแวดล้อมต่างๆรอบตัวเด็กนะคะที่จะเอื้อให้เด็กเกิดการเรียนรู้ได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ สำหรับรูปแบบการเรียนรู้นะคะในชุดวิชานี้นะคะณตอนนี้ยังมีให้นักศึกษาสามารถที่จะเลือกเรียนได้นะคะในรูปแบบกหนึ่งและกสองซึ่งนักศึกษาจะต้องทำความเข้าใจค่ะว่าในรูปแบบกหนึ่งเนี่ยนักศึกษามีตัวเลือกนะคะว่าจะเรียนแบบไหนนะคะถ้าเป็นแบบกหนึ่งเนี่ยนักศึกษาสามารถที่จะเลือกสอบปลายภาคอย่างเดียวได้นะคะซึ่งคะแนนเนี่ยก็จะได้จากการสอบอย่างเดียวเลยนะคะ จะเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะแต่นักศึกษาจะสังเกตว่าในบางครั้งเนี่ยจะมีกิจกรรมประจำชุดวิชานะคะส่งไปให้นักศึกษาที่บ้านนะคะนักศึกษาสามารถที่จะทำกิจกรรมประจำชุดวิชาค่ะส่งกลับมามหาวิทยาลัยได้นะคะโดยที่ถ้านักศึกษาทำกิจกรรมมานะคะคะแนนจะมีอัตราส่วน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะและนักศึกษาทำงานส่งมาเนี่ยนะคะอยากจะให้มีความตั้งใจในการทำส่งส่งมานะคะเพราะบางทีอาจารย์ผู้ตรวจนะคะถ้ามีการประเมินแล้วนักศึกษาเนี่ยต่ำกว่าครึ่งนะคะหรือว่ามีคะแนนเนี่ยได้รับคะแนนเนี่ยต่ำกว่าร้อยละสิบเนี่ยนะคะนักศึกษาคะแนนเนี่ยก็จะถูกปรับค่ะให้เป็นศูนย์แล้วนักศึกษาก็จะต้องไปสอบปลายภาค ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะคะเพราะฉะนั้นขอให้มีความตั้งใจนะคะพอเราได้คะแนนเก็บในส่วนนี้นะคะร้อยละยี่สิบแล้วค่ะแล้วอัตราส่วนในการสอบปลายภาคเนี่ยก็จะเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้จะเป็นในรูปแบบกหนึ่ง สำหรับการเรียนรู้ในรูปแบบกสองนะคะก็คือในนักศึกษาจะต้องเข้าเรียนนะคะทั้งหมดสองครั้งสองเสาร์อาทิตย์นะคะจะมีตารางสอนให้นักศึกษาเนี่ยสามารถเข้ามาร่วมฟังได้นะคะ พอฟังเสร็จแล้วเนี่ยนักศึกษาก็จะต้องเอ่อทำกิจกรรมส่งนะคะในระบบ e-learning นะคะก็จะแบ่งเป็นครั้งละ ยี่สิบ นะคะร้อยละร้อยละยี่สิบนะคะครบสองครั้งก็จะร้อยละสี่สิบทั้งหมดนะคะแล้วก็ไปสอบปลายภาคอีกร้อยละหกสิบนะคะ สำหรับรูปแบบกสองอะค่ะเราไม่ได้บังคับนะคะให้นักศึกษาจะต้องเข้าเรียนแต่ว่าในส่วนของกิจกรรมนักศึกษาจะต้องทำส่งเนื่องจากเวลาที่เข้าเรียนเนี่ยนักศึกษาอาจจะไม่ได้มีเวลาเนาะ ผู้สอนเนี่ยก็จะเปิดโอกาสให้นักศึกษาสามารถที่จะมาดูวิดีโอบันทึกนะคะการสอนย้อนหลังได้นะคะเพื่อที่จะให้นักศึกษาเนี่ยมีความเข้าใจในการที่จะทำกิจกรรมส่งนะคะ ทีนี้ปัญหาที่พบค่ะก็คือในส่วนของผู้ที่เข้าเรียนในรูปแบบกสองเนี่ยบางครั้งเนี่ยสำนักทะเบียนเนี่ยจะส่งเอกสารนะคะกิจกรรมประจำชุดวิชาให้นักศึกษาไปด้วยนะคะนักศึกษาไม่ต้องทำนะคะถ้าเราลงแบบกสองแล้วเนี่ยนะคะเพราะว่าคะแนนเนี่ยจะจะไม่ได้ถูกเอามารวมนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งไปแล้วนะคะก็จะส่งผลต่อคะแนนเช่นกันนะคะนักศึกษาก็ต้องทำความเข้าใจในส่วนนี้ดีๆนะคะ ต่อมานะคะในเรื่องของการเตรียมตัวสอบนะคะ นักศึกษานะคะสามารถที่จะดาวน์โหลดเอกสารประกอบการสอนได้นะคะในรูปแบบ e-learning นะคะในกรณีที่นักศึกษาเนี่ยไม่ได้ สั่งซื้อเอกสารนะคะ โดยเฉพาะถ้าเป็นนักศึกษาในรูปแบบกสองเนี่ยทางมหาวิทยาลัยจะไม่ได้จัดส่งหนังสือให้นะคะนักศึกษาต้องเข้าไปดาวน์โหลดใน ระบบ e-learning ได้เลยนะคะ สำหรับการออกข้อสอบนะคะผู้สอนเนี่ยคณาจารย์เนี่ยก็จะออกข้อสอบตามวัตถุประสงค์เสมอนะคะเวลาที่นักศึกษาได้รับตำราเรียบร้อยแล้วนะคะจะมีแผนหน่วยแผนตอนซึ่งนักศึกษาจะสังเกตได้จากตัวเอกสารนะที่มีกรอบในแต่ละตอนนะคะมีกรอบสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะด้านล่างเนี่ยจะเป็นวัตถุประสงค์นักศึกษาลองไปดูในส่วนของวัตถุประสงค์นะคะอันนี้ก็จะเป็นแนวการออกข้อสอบของคณาจารย์นะคะแล้วก็จะเป็นเข็มทิศนะคะให้นักศึกษาเนี่ยเตรียมตัวในการสอบด้วยนะคะ สำหรับเกณฑ์การประเมินค่ะในทุกชุดของเอ่อ มหาวิทยาลัยเนี่ยนะคะปกติแล้วเนี่ยเราก็จะมีเกณฑ์แบบนี้นะคะยกเว้นในชุดวิชาประสบการณ์วิชาชีพนะคะแต่โดยชุดวิชาอื่นๆทั่วไปเนี่ยนะคะเราก็จะใช้วิธีนี้ในการที่จะประเมินการเรียนรู้ของตัวนักศึกษานะคะซึ่งร้อยละเจ็ดสิบหกขึ้นไปเนี่ยนะคะก็จะได้ H นะคะร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบห้าเนี่ยถือว่าผ่านแล้วนะคะแต่ว่าถ้าใครมีผลการเรียนนะคะที่ต่ำกว่าร้อยละหกสิบอันนี้ไม่ผ่านนักศึกษาก็สามารถที่จะลงเรียนซ้ำนะคะหรือว่าลงลองลงสอบซ่อมก่อนนะคะ ค่ะสำหรับการปฐมนิเทศชุดวิชา สองหนึ่งสามสองเก้า การพัฒนาเด็กปฐมวัยด้านร่างกายอารมณ์จิตใจและสังคมในวันนี้นะคะก็คงจะช่วยให้นักศึกษาเนี่ยเข้าใจเกี่ยวกับเนื้อหานะคะเนื้อหาวิชารวมถึงรูปแบบการเรียนรู้การประเมินผลการเรียนรู้ให้นักศึกษาเนี่ยเข้าใจได้มากขึ้นนะคะแต่อย่างไรก็ตามถ้านักศึกษายังมีส่วนไหนที่ไม่เข้าใจสามารถติดต่อไปที่สาขาวิชาศึกษาศาสตร์เอกการพัฒนาเด็กปฐมวัยได้ค่ะ